สวัสดีครับพี่น้อง แฟนหมอลำ ช่องใจระเบิด Official
ยืนหนึ่งดีว่าช่องนี้ไหม สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ ทั้งหมด 2,900 ครับฝากติดตามช่องเสียง Official เพิ่งหน้ากันตลอดสิเลย
อ๋อ ก็ใส่เสื้อคือกันแท้
เฮ้ย
เสื้อ
เสื้อคู่เอาอีกจักมือบ่ครับ ตั้งใส่หัวไหม เอาแบบโคมไหม แบบโคมไหม ใส่โคมไหม
มื้อนี้จังซี่แหละพ่อ
บ่
วันนี้ห่อมันขึ้นเนาะห่อมันขึ้นผมอยู่จังซี่แหละเต็มหน้ามีแต่ฝุ่น
อ่าคือได้ขี่หัวแท้พี่มหาร
ผมบ่ได้ขี่ห่อครับผมอยู่หน้าห่อนี่ห่อมันขึ้นทั้งนึงจะไล่สดทั้งนึงก็จังซี่แหละอยู่จังซี่แหละ
สุดยอดเลย
ห่อมันขึ้นปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลขหยังเลขหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว20,000
อ๋อเลขหยัง
จาก เครื่องเก่าอะไรครับ เครื่องของไอ้ หลวงปู่เสือน่ะ
เครื่องเก่ากับเก่า
เครื่องเก่าเด้
แม่นครับ
ครับผม
พ่อฝุ่นมันมาได้เต็มตาเดี๋ยวมือไหนเนาะ
เป็นได้แต่แก้มเลย มาถึงตา
ผู้แต่งเป็นผู้เปิด
เพิ่นออกโทรทัศน์แล้ว นักร้องเขาได้ออกโทรทัศน์
จังไรแล้วนะ
เขาเชิญไปออกโทรทัศน์ดิ ปล่อยโคเวอร์วันที่2ครับผู้แต่งครับเป็นโคเวอร์ โคเวอร์ของไทยใช่ครับวันที่2ฝากติดตามนะครับช่อง ตันตะพล ลำเพลิน Official เอาผมมาถ่ายเอาแต่ปากปากทุกทั้งเขาเต้นกับพ่อครับพี่น้องครับมาต้องไปถ่าย ยังหลายครับ
ปกติลาสิมาฮอดได้เช็ค sound เนาะเพราะว่าพอดีมาฮอดแล้วกรรมการเพิ่นไปเปิดงาน
นั่นคนดัง คนดังเนาะ
ศิลปิน FC ระดับโลกเนี่ย
ด้วยนะ
คนดัง
ว่าเห็นค่ะอันนี้อยู่
นี่ก็บ่ค่อยนะครับนี่ นี่ก็บ่ค่อยเลยครับ
เอาลายเซ็นนะพ่อแม่
โอ้อยาก
อยากได้อยู่
นะครับ
แต่ว่าอยากได้เสืออยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดต่อหม่องใด
ถ่ายรูปเพิ่นมาเป็น
เสือบ่มีแล้ว
เสือของอุ๋งอิ๋งอ่ะนะ
โอ้ติดต่อบาวโทน
รับออเดอร์แล้วจ้ะ
อะไรครับ
มันปิดรับออเดอร์อยู่แต่ตอนนี้ ออเดอร์มันเขาหลายเพิ่นยันเฮ็ดบ่ทันจ้ะ
อัน แรงเนื้อไอ้นี่มาพออยู่เพลงนั่น
นี่ได้ใส่เสียกูกับศิลปินระดับโลกครับ
กระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามาแล้ว กระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามาแล้ว ว้าว ว้าวอุ้ยยังข้างหลังอ่ะ
ครับขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้วศิลปินในดวงใจ แม่วันโคกอีโตยบันเทิงศิลป์
เจ้าเฮ็ดตกใจเบิดจออีหยังข้างหลัง
ไปหา
โอ้จอบมาก จอบมา
จอบมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ไม่หน่อยบ่สบาย พักผ่อน เต็มแล้วครับ
นี่เอาออกได้นี่มันหอด
แม่น
แม่นครับพี่น้องผมเห็นงานผมยังเขาไปเบิ่ง พี่น้องก็เห็นงานพี่น้องไม่ใช่
มาหอดพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้อาการดี
จังไง
มาเบิ่งไล่สด
เจ็บข้อ
คือ
รอลงกรุงเทพช่วงกรุงเทพ
วันที่ 3เนาะ
2 3
2 มือบอก
ครับ
แม่นครับ
ที่ 4โคราช
วันที่ 2 ถึง 10วันที่ 2 ถึง 10 เมษายนครับ9 วันรวดครับ
2 ถึง 10เลย2 ถึง 10 เมษาต่อวันบวชเนาะ
เฮ็ดงานดีเด้
เร็ววันที่ 2ถึง
ช่องไหนช่องไหนนี่
ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ
อ๋อความไม่สุภาพ
ค่ะ
ยอด
ฝากแอดมินไว้เลยเด้อค่ะ
ครัวลำเพลินไม่สุภาพ นะครับ
333 บาท รายวันนะครับ119 บาทมีรายได้ศิลปินรับเชิญครับ129 บาท ที่แน่ๆนะครับศิลปินรับเชิญของเราก็จะเป็นที่แม่นวันวัน
อ่ะถือให้นะ จะเอาเงินให้หลาน
รุ่นว่าจะเป็นเบอร์ใดนะครับ โชว์สตอรี่โจ
พอกันใช้
เรื่องเล่า
พอกันใช้จบเงินแล้วค่ะ
โอ้
ป้าคือหลายแท้
กีฬามาแล้วครับ
แม่แตน USA นะ
ป้า
บอได้ให้บ่เบิดปานนั้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไอ้กันชัย จับแจก นับกันเห็น
นับเลขถึงคนล่ะ
อะไรนี่
เราเป็นผู้จัดการ อันนั้นเซลล์เก่าเรานับของอยู่แล้ว
แมนครับมืออื่นอยู่ร้อยเอ็ดครับแล้วก็สิยิ่งตรงไปโคราชนะครับโคราชเสร็จแล้วก็สิเขา บางที่นะครับ
แม่แตน USA
ไป จตุจักร
3,000
มาถึงกับหมาเลย เก็บเฮ็ดอยู่ในไอ้กันชัยกับพอแล้ว
แม่แตน USA พี่นิ่มนวล500แม่แตน200หมอนอิง พี่นุ่มนวล500แตน200จบข่าวครับ
ขอบคุณไอ้กันชัยนะครับ ผู้ประสาน
ถือสองมือเลยครับพี่น้อง
ใช่ธรรมดา
สองไม้สองมือเลย
พวกกระอาบแล้วเนาะหมู่บ้านนี่
เราเป็นผู้ประสานสิบจิต
งง
เอาสนิทสองสนิท
บ่ทันเซาอยู่เด้อ
โอเคครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ยัง
หายไวๆค่ะ
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
บ่ทันได้ปั่นวิวนะครับหรือปั่นวิวคลิปนี้ก็เข้าไปปั่นได้เลยนะครับ
ไปเร็วๆเขาสิให้เช็กซาวด์บ่
เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ไปปั่นวิวนะครับเขาออกสลับกันไปนะครับตามเพลงนี้ล่ะครับ
ไปหาหมอแล้วเดี๋ยว ไปหาหมอเลยเดี๋ยว
แล้วก็ เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับวันที่3ถึง10เมษายนนี้นะครับ999 บาทครับ
พักผ่อนหลายๆ
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำหรับสวัสดีครับ
ไปวัดซื่อๆดอก
ขอบคุณท่านกำนันกานต์ชัยครับ
กำลังจะเกาะ
กานต์ชัย
พระอาจารย์การใช้อยู่เกาะ
พระอาจารย์กานต์ชัย อัฏฐโต
ไม่ใช่เข้าใจ พระอาจารย์การใช้
พระอาจารย์กานต์ชัย อันทโต ฝากด้วย ฝากญาติโยม ภาชนะใดใจดำอาจารย์ร้องเอง ฝาก
โอ้
แองจี้มายัง
พระอาจารย์การใช้
ให้แก้ม
นี่
มื้อนี้เป็นหยังมื้อนี้
เออ
ลำเป็นหยัง
จะขีนที่เขา
2,000
โอเค
พญาจะขีน
เอาเงินไป2,000
ฉากใด
จากเรียกคนเนาะ
ถามเลยพี่
ซื้อไว้อย่างเกาะพี่ต้นบีลีแล้วลีอีกอยู่
จักขีน
เดี๋ยวเขาลำเรื่องหยัง
จักยังก็จะ
พญาจักขีน
เดี๋ยวเขาลำเรื่องหยัง
พยาจัก พยาจักขีน
จำปาแหม
ได้เบิ่งแล้วบ่ในกลุ่ม
เออ
ได้เบิ่งแล้วบ่
จักแล้ว
ได้เบิ่งไป
พออาทิตย์ละมาบ่ซั่น
บ่มา
บ่มา ผู้ใดสิไปเล่นคันเล่นสังทองผู้ใดสิเล่น
จักแหล้วก็สิต้นไปหมดไส้ตั่วเนาะ ดูสิดูสิ
ก็สามารถสิว่าได้บัด
ก็เบิ่งตั่ว
คือสิให้ข้อยเป็นสู่อย่างสู่แนว
เอาจักแหล้ว
ฮะมื้อนี้สังทองบ่ได้นี่
เบิ่งในกลุ่มเบิ่งในกลุ่ม
ท่านได้เบิ่งกลุ่ม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง